หารละ จึงต้องใช้วิธีแจกเงิน ซึ่งถ้าจะแจกเงินแบบนี้ก็เอาขอทานก็ได้ฮะไปเป็นรัฐมนตรีหรือเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้นะครับถึงขั้นไม่รู้จะทำอะไรก็แจกเงินแจกเงินเนี่ยนะฮะซึ่งผิดนะผิดกฎหมาย นะครับซึ่งการผิดกฎหมายและผิดรัฐธรรมนูญครั้งนี้แน่นอนสุดท้ายปลายทางต้องมีคนรับผิดชอบและสะท้อนให้เห็นว่า ชุดความคิดที่ว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำไม่สามารถทำให้สภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยนั้นดีขึ้นได้จริง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็เป็นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจนะที่ปรากฏว่ากำลังย่ำแย่ ในการบริหารของรัฐบาลอุ๊งอิ๊งลูกทักษิณนะตามหลักคิด ทักษิณคิดเพื่อไทยทำ
เพื่อนที่น่ารักทุกคนนะคะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะหลายคนนะคะก็ได้โทรเข้ามานะคะทั้งโทรเข้ามาส่งข้อความหรือว่าถามมาทางช่องทางต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของช่องสามใช่ไหมคะหลายๆคนคงจะได้ยินสถานการณ์ของช่องสามในตอนนี้นะคะก็ดาวเองเป็นพนักงานช่องสามค่ะอยู่มาตั้งแต่ปีสี่แปดซึ่งนับถึงตอนนี้ก็ปีหกเจ็ดใช่ไหมคะก็ประมาณสิบเก้าปีแล้วค่ะอยู่กับช่องสามมาสิบเก้าปีก็เหมือนเป็นบ้านที่แบบว่า ทุกคนน่ารักนะคะทั้งเจ้านายเพื่อนร่วมงานพี่ๆน้องๆชาวช่องสามทุกคนนะคะตั้งแต่แม่บ้านรปภทุกคนน่ารักกันหมดเลยค่ะหลายคนก็แสดงความแบบเอ๊ะเป็นห่วงเป็นใยว่ายังอยู่หรือไม่อย่างไรนะคะวันนี้ก็จะเลยมาบอกทุกๆคนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่องสามมีการปรับลดพนักงานในเที่ยวนี้เยอะมากจริงๆมีมาหลายหลายรอบมากๆ
ช่องสามทำไมจึงเอาคนออกเยอะ หลายคนคงจะพอเดาออกนะครับว่าช่องสามทำตัวเสมือนเป็นโฆษกพรรคส้ม แล้วการนำเสนอข้อมูลข้างเดียวเนี่ย คนที่อยู่ฝั่งเดียวกันน่ะเขาก็เฝือเพราะว่ามันเป็นข้อมูลยัดเยียด คนที่ฝ่ายอยู่ตรงข้ามเนี่ยเขาก็ไม่อยากฟัง หลายครั้งเนี่ยเป็นข้อมูลที่ทำให้ผู้ชมเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งผิด ผู้ประกอบการหรือผู้ประกอบธุรกิจที่เป็นสปอนเซอร์ต่างๆเนี่ยเขาก็ไม่เอาโฆษณาเข้า เพราะคนทำธุรกิจ เขาเลือกทำธุรกิจกับทุกข้างทุกฝ่าย แต่เขาจะต้องไปลงโฆษณาฝั่งที่เลือกข้าง เขาก็ทำไม่ได้ เพราะมันทำให้ภาพลักษณ์ของสินค้าเขาอะจะถูกฝังไปในจิตใต้สำนึกของคนซื้อของลูกค้าอย่างเราๆเนี่ยว่ามันเป็นสินค้าของฝั่งนี้นะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งมันขายไม่ได้ แล้วบังเอิญไอ้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่ช่องสามไม่ได้เลือกอ่ะมันเป็นฝั่งใหญ่กว่าฝั่งที่ช่องสามเลือกทำไมช่องสามถึงทำได้แล้วคนนิยมอย่างรวดเร็ว เพราะว่ากลุ่มลูกค้ามันจำกัดไง พอจำกัดเมื่อเข้าถึงกลุ่มนั้น แล้วมันตรงจริตกับคนพวกนั้น แต่คนพวกนั้นน่ะไม่มีทั้งกำลังซื้อ ไม่มีทั้งความภักดีต่อแบรนด์ พร้อมที่จะสวิตช์ไปตรงไหนก็ได้ เราจะสังเกตได้เลยว่าธุรกิจฝั่งที่ช่องสามสนับสนุนน่ะ เจ๊งกระบงไปทางนั้นเลยครับ คนที่ติดป้ายโฆษณาว่าเลือกคนนั้นเลือกคนนี้เลือกท่านว่าวเลือกใครเนี่ย คนฝั่งเดียวกันยังไม่ไปสนับสนุนเลย ด้วยพฤติกรรมของลูกค้าช่องสามที่ช่องสามเลือกมันเป็นแบบนี้ จึงทำให้โฆษณาไม่เข้า แล้ว โฆษณาไม่เข้ามันหมายถึงรายได้ลดลงใช่ไหมฮะ แล้วเมื่อเลือกฝั่งนั่นหมายถึงว่าคอนเทนต์ที่เขาทำน่ะ มันเป็นคอนเทนต์ที่เลือกข้าง แล้วเวลาคิดเขาจะคิดอยู่ฝ่ายเดียว อย่างเงี้ยอย่างเดียว ไม่ได้คิดกว้าง ไม่ได้คิดรวม มันไม่หลากหลาย คนก็จะถอยออกเองครับ สื่อที่ไม่เป็นกลางสุดท้ายนะครับ มวลชน คือตัวตัดสินครับ พอช่องสามเลือกข้างให้พรรคการเมืองพรรคเดียว แล้วการที่สื่อเชิญฝั่งเดียวกันออกมาเนี่ย นอกจากที่เขาจะไม่ได้รายได้แล้วนะเขาต้องจ่ายเงินออกไป พอจ่ายเงินเพื่อให้สิ่งนี้มันเข้าไปจิตใต้สำนึกคนโดยการที่ยัดเยียดข้อมูลใส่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 เข้าไปเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาจะต้องเอาเงินออกจากกระเป๋าเยอะ หรือนะครับ หรืออาจจะ ไม่ได้รับเงินสนับสนุนจากแหล่งที่เคยได้ เพราะว่าผลงานไม่เข้าตา
ตั้งแต่นายกอุ๊งอิ๊งได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีผมไม่เคยพูดถึงท่านเลยแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้ขอรวบรวมทุกเรื่องมาพูดถึงท่านสักครั้งหนึ่งนายกอุ๊งอิ๊งได้รับฉายาจากนักข่าวว่าเป็นนายก iPad เพราะการตอบคำถามนักข่าวและสนทนากับแขกบ้านแขกเมืองเธอมักจะอ่านโพยจาก iPad อยู่ตลอดเวลาล่าสุดเธอได้ไปให้สัมภาษณ์บนเวที Forbes Global ซี อี โอ Conference โดยใช้ทักษะการพูดภาษาอังกฤษและไม่ได้ใช้ iPad เลยแต่กลับเรียกเสียงถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วบ้านทั่วเมืองที่จริงแล้วท่านผู้ชมครับนี่เป็นโอกาสที่ดีนายกจะได้โปรโมทประเทศไทยต่อนักลงทุนต่างชาติหลายร้อยคนที่เข้าร่วมงานเพราะแต่ละคำถามที่พิธีกรถามนั้นต้องถือว่าชงหวานคือคำถามดีมากช่วยให้คนตอบได้โชว์วิสัยทัศน์แต่ว่านายกอุ๊งอิ๊งกลับทิ้งโอกาสในการพิสูจน์ภาวะผู้นำของตัวเองไปเสียสิ้นเพราะอะไรท่านผู้ชมเพราะเธออยากจะพูดตามที่เธออยากจะพูดไม่ได้
ล่าสุดก็ปรากฏว่ามีบริษัท ยานภัณฑ์นะครับจำกัดมหาชน นะซึ่งผลิตชิ้นส่วนรายใหญ่ย่านกิ่งแก้วก่อตั้งมานับสิบปี นะครับก็ประกาศเลิกจ้างพนักงานเกือบทั้งหมดพันชีวิต จากสังเกตของการเลิกจ้างในครั้งนี้เป็นผลมาจากสภาวะเศรษฐกิจอุตสาหกรรมยานยนต์และวิกฤต ที่เขาอ้างว่าเกิดจากโควิด สิบเก้า ส่งผลทำให้ผล ประสบปัญหาด้านการเงินขาดเงินหมุนเวียนในการประกอบการซึ่งทางบริษัทก็พยายามแก้ไขแล้ว แต่เงินสดของบริษัทไม่เพียงพอต่อรายจ่ายที่เกิดขึ้น จึงจำเป็นจะต้องมีการปลดพนักงานทั้งหมดซึ่งพนักงานจำนวนมากเนี่ย ก็ร้องห่มร้องไห้บางคนทำงานมาถึงสิบสองปีนะฮะก็ ต้องพ้นจากตำแหน่ง นะฮะซึ่งบางคนก็ได้โบนัส สี่ถึงห้า เดือน บวกกับ สามหมื่น บาทก็ กันแล้วนะบางรายซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากนะครับแล้วก็อำลาบริษัทได้โบนัสแล้วก็ต้องหยุด การทำงานไปทั้งหมดร้องห่มร้องไห้เต็มบริษัทซึ่งไม่ใช่มีบริษัทนี้บริษัทเดียวนะครับ บริษัทนิสสันนะก็ทำการปลด นะพนักงานเหมือนกัน ช่องสามนะฮะก็ปลดพนักงานไปถึงร้อยละสามสิบ ธุรกิจต่างๆฮะก็ปลด พนักงานกันปิดตัวกันเป็นจำนวนมากฮะ ก่อนที่จะถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาเหตุหลักๆหุ้นส่วนจำได้ไหมครับ หลักคิด ทักษิณคิดเพื่อไทยทำแจกเงินแจกทองเนี่ย นะสุดท้ายก็ไม่สามารถ นะทำให้พายุหมุนสภาวะเศรษฐกิจดีขึ้นได้ธุรกิจต่างๆกำลังเจ๊งลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการแจกเงินเนี่ยก็หวังว่าจะเป็นการหาเสียงซึ่งขัดต่อรัฐธรรมนูญ ขัดต่อจริยธรรมนะฮะขัดต่อพรบวินัยการเงินการคลัง นะครับอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งตอนนี้เริ่มพ่นพิษแล้วนะครับธุรกิจต่างๆเริ่มทยอยปิดตัวนะครับและการทำลักษณะเช่นนี้สะท้อนให้เห็นเรื่องการแจกเงินรัฐบาลว่ารัฐบาลหมดปัญญาในการบริหารแล้ว จึงต้องใช้วิธีแจกเงิน ซึ่งถ้าจะแจกเงินแบบนี้ก็เอาขอทานก็ได้ฮะไปเป็นรัฐมนตรีหรือเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้นะครับถึงขั้นไม่รู้จะทำอะไรก็แจกเงินแจกเงินเนี่ยนะฮะซึ่งผิดนะผิดกฎหมาย นะครับซึ่งการผิดกฎหมายและผิดรัฐธรรมนูญครั้งนี้แน่นอนสุดท้ายปลายทางต้องมีคนรับผิดชอบและสะท้อนให้เห็นว่า ชุดความคิดที่ว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำไม่สามารถทำให้สภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยนั้นดีขึ้นได้จริง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่สิบของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็น หนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี ยี่สิบแปดกรกฎาคมวันเฉลิมพระชนพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่สิบองค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณ์บดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ